เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blox Fruits อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเนี่ยจะเอาหมัดมนุษย์เงือกนั่นเองนะครับมา vs กับขาดำซันจินะครับมาดูซิว่าอะไรมันจะฟาร์มเร็วกว่ากันนะครับอันที่จริงเราก็มาเล่นกันสนุกๆนั่นแหละนะครับเราไม่ได้มาเปรียบเทียบอะไรกันแบบจริงจังขนาดนั้นนะครับถ้าว่าคุณเนี่ยกำลังมองหาร้านเติม Robux นะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะ Crystal Shop นะครับร้านเติม Robux rate สุดคุ้มนะครับมีทั้งระบบ VIP Server และ ID Pass เลยนะมีบริการกดผลปีศาจและบริการกด game pass แบบ Blox Fruits King Legacy และแบบต่างๆนะครับผมมีบริการกดเพจแบบ All Star Tower Defense และสำหรับใครนะครับที่ต้องการสุ่มทอยโค้ดนะครับทางร้านนี้ก็มีเช่นกันนะครับผมสามารถมาสุ่มมาใช้บริการกันได้เลยนะครับลิงก์ก็อยู่ข้างล่างนี้เลยโอเคตอนนี้ผมมีอยู่ 787,352 เบรีนั่นเองนะครับโกมีเท่าไหร่
150,000 150,000พี่
150,000เป๊ะเลยเหรอ
ใช่154,000
โอ้ คือโก้ต้องไปซื้อแบ็คเล็กมาใช้นะครับข้อหาขี้เกียจที่เช่นเคยนั่นแหละนะก็เลยต้องแบบฟาร์มเงินน้อยๆแล้วก็ไปซื้อแบ็คเล็กไปไปไปเวลาคันเลยเดี๋ยวพี่ต้องไปไกลหน่อยเอ้ยหรือว่าจะไปกับพี่น้องเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเกรงใจพี่
ไปกับพี่แล้วกันน้องเอ้ยเราเนี่ยต้องเดินทางไปที่เกาะมนุษย์เงือกนั่นเองนะครับถือว่าไกลเอาเรื่องเลยนะเกาะมนุษย์เงือกอะโก้
<laughs> พี่ พี่ไม่ พี่ต้องลงน้ำไปดูปะการังวะ
ลงน้ำเมื่อพี่เป็นเผ่ามิงทำไมต้องลงน้ำวะลืมบอกไปนะผมสุ่มได้เผ่ามิงอีกละนะครับช่วงนี้ดวงดีดีนะครับได้แต่เผ่าส่วนโก้ก็เป็นมนุษย์โสกังเหมือนเดิมนะครับ
<laughs>
แต่วันนี้นะครับไม่มีทรงผมนะเป็นหัวเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมเหมือนคนนั่นแหละนะ
ไอ้นั่นเกลียดเหรอ ไอ้มัน
<laughs> เหลี่ยมเตอร์
ให้เอาใจปะ คุณเล่นไหมไม่เคยเล่นไมน์คราฟมาก่อน
ด้านหน้าเรานะครับคือเกาะมนุษย์เงือก <laughs> ไม่ต้องบอกกันน่าจะรู้กันแล้วแหละไปเลย
เข้าไปเข้าไปทางอย่าง
เข้าไม่ได้ โอเค
เข้าไปทางอย่างนี้เลย
โอ้ลงได้ด้วยนึกว่าจะลงไม่ได้ซะละ Let's go
ตี
Let's go
<laughs>
go ไปไฟกับไอตัวนั้นปะไอโฮดี้อ่ะลืมไปมันยังไม่เกิดว่ะมันเป็นเซิร์ฟ
หา
VIP นะครับน้องๆบอกว่าเจอผมในเซิร์ฟนู่นเซิร์ฟนี่นะครับฟาร์มอยู่คือผมเล่นในเซิร์ฟ V ครับน้องไปเจอพี่ได้ไงครับ <laughs> งงเลยโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยเดินเข้าไปแล้วซื้อกันเลยกับคุณจินเบ๋นะครับโอเคทำหน้าเหมือนปวดขี้นะคุณจินเบ๋เรียบร้อยแล้วครับซื้อมาเรียบร้อยแล้วสำหรับหมัดชักแมน <laughs> นะครับ คือมันไม่มีเอฟเฟกต์วะแล้วจะถ่ายไงวันนี้ ถ่ายปกยากนี่ไม่มีเอฟเฟกต์ด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ยคอยไปตัดเอฟเฟกต์ใส่แล้วกันนะครับแบบ <laughs> เอฟเฟกต์ที่คิดค้นขึ้นมาเองสุดยอดไปเลยโอเคมีอยู่0 skill นะครับโอ้โหดูนี่ดิ mastery เยอะกว่าหมัดสายฟ้าอีกโก้โคตรเยอะ
เอาผมไปเอาหมัดเอาผมไปซื้อหมัดดิ
ซันจิเหรอจะบอกนะโก้ save
เซฟอะไร
นึกว่าโก้ save อยู่ที่เกาะนั่นละก็ยังฉลาดฉลาดอยู่ด้วย
<laughs>
โอเคมาเดี๋ยวพี่พาไปซื้อก็ได้มาน้องเอ้ย
ลืมถกกางเกงไง
ไอเหลี่ยมเร็ว โอเคก็
<laughs> เลิกเรียก
เดี๋ยวเราสุ่มผลไหมไม่สุ่มดีกว่าขี้เกียจสุ่ม
สุ่มทำไมอ่ะตังค์ไม่มี
เอา พี่มีไง ก็ไม่มีโสกังอะไรกันนั่นแหละ
<laughs>
เก็บเงินก็น้อย
ผมเก็บตอนนี้ก็ได้นะ
ไม่มีทางไปโก้ใส่อะไรซื้อนี่
ใส่หน้า
โอ้ซันจีสวัสดีครับคุณซันจี
ตรงไหนวะ ตรงนี้ปะ
คิงนอซาจีก็รู้จักไหมรู้สึกว่าจะฟาร์มเร็วกว่าหมัดเมื่อวานไหมเมื่อวานอะไรวะเมื่อวานก่อนนะครับ โอเคมาดูสิจะฟาร์มเร็วไหม อุ้ย เร็วนะเนี่ยใช้ได้เลยนะครับไม่ได้แย่ พี่ว่าของโก้น่าจะฟาร์มง่ายกว่าไหม
หมัดราคา หมัดราคาเท่าไหร่ดูเอา
750,000เองวันหลังก็ใช้โซแคนนะครับ คลิปหน้าใช้โซแคนฟาร์มนะครับใครอยากดูโซแคนฟาร์ม vs คาตานะเอ้ยอะไรอะโก้แย่งคลิปพี่ทำไมอะ
<laughs>
เนี่ยแย่งคลิปพี่ทำไม เห็นนิสัยไม่ดีเลย หน้าเหลี่ยมไม่พอยังจะเหลี่ยมตามหน้าอีก
โอ้แม่ไม่ ผมทำอุปกรณ์
น่าเกลียดหน้าเหลี่ยมไม่พออยากจะเหลี่ยมตามหน้าก็ เหลี่ยมแบบคมๆ
มี skill ใช้ด้วยวะ
โอเคฟาร์มต่อนะครับ นี่ เคาะเคาะคือผมวนกลับมาฟาร์มตรงนี้เป็นร้อยๆรอบแล้วมั้งนะครับฟาร์มจนแบบ
อย่างน้อย
จำได้หมดแล้วอ่ะตอนนี้ ผมลืมโลก2มาละ ลืมโลก2โลก3ไปละจำได้โลก1หมดละนะครับ โอเค คือผมอยากจะทำให้มันเป็น EP แบบยาวๆนะแต่ว่าผมกลัวคนจะเบื่อเหมือนกันนั่นแหละนะครับก็เลยแบบทำแล้วก็จบๆไปในคลิปเดียวนะครับ
เอางี้มาแล้วพี่เอางี้มาแล้วพี่
มา ต่อ เอา
เราสองคนฟาร์มให้ไปเป็นโลกสามอะเอาปะ
ไม่เอา
เฮ้ยน่าจะไหวน่าจะไหวอยู่
ไม่เอากี่ปีจะจบอะก็เอาถามจริง
เฮ้ยถึงอยู่แล้วพี่แย่งบอลกันฟาร์มมันเทพอยู่แล้ว
ดูดิขนาดฟาร์มถึงเวล60ยังขี้คลานขนาดนั้นเลย
โอ้ยพี่ผมหวังสูงผมหวังไม่สูงพี่
พวกตั้งความหวังไว้สูงเอ้ยอย่าตั้งความหวังก็เดี๋ยวจะผิดหวังเข้าใจปะ
<laughs> เฮ้ยพี่ไม่ผิดหวัง
เป็นไงฟาร์มง่ายไหมหัวโล้น
คือเก่าอ่ะ
โอเคสำหรับพี่แบบ <laughs> ฟาร์มง่ายมากเลยแต่ว่ามาสใช้เยอะไปหน่อย ปึ๊บ ทุบ ทุบ
ไอ้เหี้ยหมัดมีหมัดมันไม่มีหมัดอ่ะ
ใช่
เออมันไม่ใช่หมัดเนี่ยมันคือตีน
เนี่ยขนาดพี่ยังไม่อัพเลยเนี่ยยังไม่อัพ stat เลยแบบยังฟาร์มได้สบายสบายเลย
ก็ยังไม่ได้อัพไงทำไมถึงตีก็ตีนเบาแหละ
ก็รู้ป่ะซันจิจะมีคำพูดติดตัวอยู่คำหนึ่งนั้นรู้ป่ะ ไม่รู้ใช่ป่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ใช่ป่ะ <laughs> ไม่รู้เลย
โอ้ยใครมันจะไปรู้วะ
โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยฟาร์มต่อแล้วกันนะครับถือว่าเมื่อกี้ไม่เคยเกิดขึ้น นี่เคาะ เคาะเคาะพี่ไปซื้อฮาคิเกราะมาใช่ปะ
โอ้
อยากใช้ฮาคิเกราะมากเลย
เหนื่อยวะ
แต่หมัดอันนี้มันแรงจริงนะเคาะ2ทีมอนแตกอะดูดิ
ใช้เลย ยิ่งใช้
damage ตั้ง40โอ้โหโคตรเยอะเลย
กัง
อัพนิดเดียว damage 40แล้ว
หมัด หมัดมนุษย์เงือกที่ราคาแพงที่สุดในเกาะนี้อะคิดดูเอา
ใจ อู เหม็นแพงเลยวะ เหม็นแพงเลยวะ
เก็บ3 วัน 2 คืนอะไอ้เหี้ย
ต่อไปก็บิซินโตะไอ้ก็ เลเวล 1ทำบิซินโตะ
โอ้
V2 no ไม่ทำเด็ดขาด
<laughs>
ไม่มีทาง
กี่ปีวะพี่เราจะได้ทำเสร็จอะพี่เซนโตะอะ
แกจะไม่ได้เห็นคลิปนั้นในช่องฉันเด็ดขาด
โอ้ย
เคาะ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 
เลิกทำเสียงน่าเกลียดนะเนี่ย
เคาะเคาะ เอาก็มันเคาะจริงๆไง เนี่ยมันเคาะเงี้ยดูดู ดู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 เนี่ยเคาะเคาะเห็นป่ะมันเคาะจริงเว้ย
เลิกทำเสียงน่าเกลียดนั่นได้
เดี๋ยวทำเงี้ยต่อไปเรื่อยๆเคาะ เคาะ เคาะเรียบร้อยแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ได้เกลียดที่ว่าเลยเอ้าลืมใช้หมัดตี
ก็ดูพี่มี 2พี่มี3มอนก็ triple มอนเคาะเคาะ
พี่ไม่ใช้มือที่สามช่วยตีอะพี่
นี่ตอนนี้เหลือ <laughs> น่าเกลียดว่ะ ก็ดูพี่มี2มอนก็นี่กูมี2มอน double มอนไง
ผมกำลังใช้มือที่สามในการช่วยตีอยู่
ไม่นะ กำลังใช้สิ่งนั้น
มันคือเท้าอะไรอ่ะ
เลยโอเคโอเคคลิปต่อไปก็
มันอยู่ระยะไกล
เงาคู่แล้วกันนะก็ เก็บตังค์ไป
อะ อะไรเหงาคู่
เงาไอ้โก้เงาไง
<laughs>
เงาคู่อ่ะ ของมันจะแบบมันจะอยู่บนเกาะลอยฟ้าราคาเท่าไรไม่รู้
เหงา เหงาคู่
คือมันจะแบบมันจะใช้ได้ทั้งหน้าและหลังเลยอ่ะเออนั่นแหละ โอเค
เหงา ถ้าจะไม่ผิด ถ้าจะไม่ผิดไม่300,000ก็500,000 500,000 มั้งมีเซนโตมันล้านหนึ่งอ่ะ
3 ล้าน 3 ล้าน
บ้า
3 ล้านนี่ก็ เบรีไลท์
<laughs>
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มต่อนะครับ
เดียวกันน่าเกลียดอะ <laughs> เวลีไล
จะไปจุด <laughs> แต่ว่าหมัดนี้มันฟาร์มง่ายจริงนะถ้ามี skill มันยิ่งง่ายกว่านี้เยอะเลยขอสุ่มผลหน่อยละกันนะครับเอาไปอมเฉยๆนะไม่ได้กินผลเตาเผา <laughs> อะไรคือผลเตาเผาวะผลกิโลเนี่ยเหรอ
เออผลสันไม่ไปกินเข้าไปผลสันนะ
ก็กินผลเตาเผาไหมก็
ผมไม่ลอยผมไม่ลอย
เกลียดการแปลเลยนี่ก็บินได้นะแมวเออ
ผมไม่ลอย บินขึ้นท้องฟ้าเฉยๆนี่แหละ
บินขึ้นท้องฟ้าไงบินขึ้นไปเฉยๆเอาไว้หลบมอน
บินขึ้นไปแล้วก็จุ่มลงมาในน้ำ
เออถ้ากินเข้าไปแล้วจมในน้ำมันจะไม่สามารถขึ้นได้นะครับเผื่อบางคนยังไม่รู้นะ มันเป็นบั๊กนะครับคือบินขึ้นไปแล้วเราแบบใช้ skill เพื่อพุ่งลงมาใส่ในน้ำนะครับแบบน้ำพวกเนี้ย ทีนี้ตัวเรามันจะแบบมันจะติดอยู่ในนั้นเลยอ่ะเออมันจะโดนดูดลงไปนะครับเราจะไม่สามารถขึ้นได้แล้วเราก็จะตายนั่นเองไม่รู้ตอนนี้แก้ยังนะแต่ล่าสุดที่ผมทำยังไม่แก้นะครับโอเคผมก็
ต้อง ถูกต้อง
ฟาร์มต่อนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรมากโก้ไม่ตีกอริลล่าเออเนี่ยมันเกิดแล้ว
ผมตีบัณฑิตจนจะเวล30ไปเนี่ย
โอเคพี่ตีกอริลล่าละ รู้สึกว่าพี่ห้าวมากเลยแบบโอเคแล้วก็ตายตามระเบียบ ก็พี่ว่าพี่เพิ่งสังเกตเห็นหน้ากอริลล่ามันแบบมันดูเกเรมากเลยว่ะ <laughs> มันยิ้มเลยนะก็มันยิ้มเล็ก
อ๋อมันคือตัวพี่ไง
ๆน่าเกลียดน่าเกลียดโอเคพี่ฆ่ามันละ
โอ้
คอ 2-3 ทีตายโคตรเก่ง
จัง
อี เวล31แล้วก็พี่เปลี่ยนเกาะได้แล้วนะเนี่ย
มีปัญญาทำได้แค่นั้นแหละ
โอ้น่าเกลียดน่าเกลียดว่ะก็มีปัญญาอยู่แค่เกาะนั่นแหละมาหาลิงโก้เนี่ยเพื่อนโก้อยู่เต็มเกาะเลยไม่มาหาล่ะ
<laughs>
เนี่ยเพื่อนโก้ทั้งนั้นเลยเนี่ยดิ
ไอ้เหี้ยก็ได้เกียรติ
พี่ไปถามมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าโก้เป็นหัวหน้าเผ่า วันนั้นโก้แบบนำรบ นะนำรบที่อยู่ลพบุรีอ่ะ
ไม่อยากจะเชื่อแล้วพี่แม่งคุยกับลิงได้เหรอ
<laughs> ขนาดโก้ยังคุยได้เลยก็
<laughs> พี่ไปถามแล้วมันคุยเรื่อยๆกันแสดงว่าพี่แม่งไม่ใช่
ขนาดก็ยังคุยกับพี่ได้เลยก็
มนุษย์แต่ พี่แม่งเป็นลูกอังกอร์หรือเปล่าเนี่ย
ก็ลูกอังกอร์อ
เออ
ี
<laughs>
โอเคพี่หนีละไม่อยู่ละ
ไม่รู้เป็นไรอ่ะไอ้ผมพูดถึงอังกอร์ผมจะรู้สึกแต่ไอ้เหี้ยแม่งเม่นสายฟ้าอังกอร์ไอ้เม่นเจ้าเม่นสายฟ้าเป็นคนน่าเกลียดเลย
โก้อะ โก้อังกอร์
<laughs>
หรือเดี๋ยวเรืออะไรมาก็ไม่รู้อะโสกังมีปัญญาขับได้แค่นี้เหรอโก้ฮะ
เขาเรียกว่าประหยัดงบเออ
โม
ไม่อยากใช้เงินเยอะครับ
มีเงินก็บอกมาเดี๋ยวก็
โอ้
เนี่ยดูพี่กิฟให้เลยเนี่ย 1,499 เนี่ย
คิดให้ตัวเองเถอะ
<laughs> เอาไปละ
<laughs>
500,000 เบรีเลยนะก็
คิดให้ตัวเองเถอะพี่
<laughs> อะไรคือการเงินเขียวแพงกว่าโยรู้วะ โอเคสุดยอด
ไม่ใช่ 500,000ไม่500,000มันใช้แป๊บเดียวมันก็หมดแล้วอ่ะ
ยอด เนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลยหมดละแล้วเกาะมันอยู่ไหนวะเนี่ยเกาะบากี้อ๋อเนี่ยเอาเกาะบากี้อยู่ตรงหน้าแล้วพี่ขับไปทำไม
<laughs> เอาอีกแล้ว
โอเคคลิปหน้าเราอะไรมาฟาร์มดีวะก็ พี่คิดไม่ออกเลยวะ
ผมคิดออกนะ
มีแต่ของแพงๆ
ปืนมาล่ะแข่งกันเอาปืนฟาร์มมาล่ะ
ปืนเออเฮ้ยน่าสนใจ โอ้
เห็นปะเห็นปะคิดคอนเทนต์ให้แล้วเนี่ย
ไม่ <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
<laughs>
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย หนังสติ๊กไหมล่ะก็หนังสติ๊กป่ะ
เออ <laughs> ฟันชาติไหนจะตีตายวะ
สนใจป่ะหนังสติ๊กมาดีดหัวมอนเล่น
<laughs>
นี่
เอ้ยซื้อปืนใหญ่ปะเอาปืนใหญ่มายิงปะเอา
โอ้ ปืนใหญ่100,000นะ
เออแป๊บเดียวแสนเดียวแป๊บเดียวเองผมยังเก็บเลย
โหยิงทีตัวกระเด็นนะพี่ไม่อยากเก็บกลับไปเล่นปืนอีกแล้วก็ พี่เข็ดเลย
พี่ต้องระลึกถึงมันพี่
ไม่มีทาง โอเคเวล35ละ แต่ว่าเงินนี่ก็ยังแบบ
พี่ต้องระลึกถึง
ระดับเดิมเลยวะเหลือ 27,000ไม่น่าไปซื้อไม่น่าไปสุ่มผลเลย
ยังอ่อน
เปลือง
สมผลนะดีแล้วพี่นี่ได้ผลต่อเผามาก็ถือว่าบุญแล้ว
กูเอาไปดิเอาไปเผาเหล็กอ่ะ
<laughs> ทำได้แค่นั้นแหละ
กูทำได้แค่นั้นแหละ
<laughs> เอ้ยไม่มันมีปัญญาทำได้แค่นั้นแหละ
กูทำได้แค่นั้นแหละอิวอิว
ไอ้แก่วะ ไม่เอามาทำมันแล้วผม
เดี๋ยวพี่ฟาร์มต่อละพี่อัพเลือดละโอ้โหเดี๋ยวแบบเราจะตายเอาไม่มีเลือดนี่ขนาดอัพเนี่ยได้แค่175พี่จะไปซื้อผลบาร์กี้กินแล้วก็ นี่ มีปัญญาซื้อเปล่าผลบากี้ก็
โอ้ไม่เป็นไรครับผมใจผมแบบ
30,000เลยนะก็ตั้ง30,000เลยนะก็
โอ้ไม่เป็นไรพี่ผมแข็งแกร่งพี่ผมใช้หมัดฟาร์ม
เหรอโอเค
เนี่ย
พี่มี30,000ละพี่จะเดินทางเพื่อที่จะไปซื้อผลบาคีมาใช้แล้วกัน
ไปซื้อแม่งไม่ <laughs> พอไปถึงมันไม่มีขาย
เฮ้ยมันต้องมีดิวะผลมันแบบมันขายแทบจะทุกเวลาเลยนะก็โอ้ไม่ขาย จี
<laughs>
มันไม่ขายก็ โอ้แย่ว่ะ
ผมบอกไปแล้วไงไปตีลิงให้หน่อย
สม หน้า
ไปตีนี้หน่อยพี่ไปตีอ่ะกุลิ ให้หน่อยเร็ว
ไม่เอา มันเผ่าพันธุ์ของโกก็ต้องจัดการปัญหาในเผ่าพันธุ์ตัวเองให้ได้เว้ย
เหี้ยอะไรเอ้ย
มันเป็นการทะเลาะกันระหว่างเผ่าพันธุ์หรือว่าระหว่างอันเนี้ยระหว่างชนเผ่าก็ พี่จะไม่เข้าไปยุ่งแล้วกันโอเคปะ
เกี่ยว เกี่ยวอะไรวะ
พี่ไม่อยากทำให้ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติต้องแบบถูกเปลี่ยนอ่ะ มนุษยชาติกำลังแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนะ มนุษย์เมื่อ 3,000 ปีที่แล้ว มนุษย์เมื่อ 3,000 ปีที่แล้วกำลังสู้กัน
ผมว่ายน้ำมาเนี่ยพี่ผมหาสารอ่ะเก็บเงินเดี๋ยวไปตีกอริลลาเลย
โอ้โหเลือดเต็มเลยไปละบาย ไม่กลับไปฟาร์มแล้วก็บาย
โอ้เกินไป เฮ้ยตี
ไม่กลับไปฟาร์มละพี่เวล40ละ
ตี โอ้ยช่วยตีหน่อย
ไม่เอาก็ลืมไปแล้วพี่บอกว่าอะไรเว้ย ถ้าโก้อยากสู้กับกอริลลาแล้วก็แบบแข็งแกร่งก็ต้องทำเสียง
เย้ราคา
skill
<laughs>
อย่าลืมทำเสียงตอนโก้เตะด้วยโอเคปะ นั่นแหละมันจะทำให้แบบแรงขึ้น สูตรพี่เองอ่ะอย่าไปบอกใครนะก็รู้กันแค่2คนโอเคปะอย่าไปบอกใครนะ
ว้าวไม่รู้อะ ว้าวคนในคลิปรู้อะ
ไม่รู้เว้ยเราบอกกัน2คนไงแบบกระซิบไงก็
แต่ที่พูดมานี่มันคือการกระซิบเหรอ
กระซิบเนี่ย
เสียงมันพูดไหมอันนี้ปะ
เกลียดว่ะแต่แอมจังเลยวะก็
อะไรเพิ่งตื่นมาไงพี่เรา แล้วเนี่ยเราต้องพูดแบบดังๆไงไม่งั้นเสียงอันเนี้ย
ใช่
ใช่
พี่คิดอะไรออกวะก็
คิดอะไรพี่
Crystal Shop ครับสำหรับใครที่อยากเติมเกมหรือว่าเติม
<laughs>
Roblox ต่างๆเนี่ยสามารถไปเติมได้ใน Crystal Shop เลยนะครับผม
หลอกขายเอาขาด1,000,000%
รอขายอะไรขายตรงเลยก็พี่ไม่เคยหลอกเว้ยพี่ขายตรงเลยรู้ป่ะ ขอ เรียบร้อยแล้วก็ แบบเวล48ชิวๆอ่ะแบบโอ้ฟาร์มสบายละขนาดนี้วะ
สภาพ
มาอยากตีบ๊อบบี้จังแต่บ๊อบบี้เวล55ไปที่บรูทด้านหลังก็ได้เว้ยไม่งอหรอก
ไม่ไหว ไปดิ ไปเลยก็ได้นะ
ขโมยไปหนึ่งตัว
<laughs> มันสักตัวหนึ่งยังไม่ได้เลยเนี่ย
นี่ไง นี่ไง นี่ไงโอ้ฟาร์มด้านหลังนี่ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนี่
เออไม่ฟาร์มอ่ะ
ไม่ พี่อยู่แกล้งคน อยู่แกล้งลิงเล่นอยู่ จิ๊กเจี๊ยก ก็เราไปเล่นเกาะท้องฟ้าปะไปดูว่ามันมีอะไรขายบ้างไปปะ
เอาจริง
โอ้ตายโอ้ไม่ฟาร์มละ
ฟาร์มก่อน เดี๋ยว
ฟาร์มยากว่ะก็เราไปผจญภัยดีกว่าก็เชื่อพี่มาเราไปเกาะท้องฟ้ากันเถอะไปดูด้วยว่าอาวุธ
ค่อยไป ไอ้พี่
มันราคาเท่าไหร่
ซื้อดาบมาป้องกันตัวไว้เลย
ไม่เราไปดูว่าอาวุธมันราคาเท่าไหร่ไปโก้มาขึ้นเรือมาปะคำแกพร้อมจะออกเรือกับฉันไหม
<laughs> ถกกางเกงมาละถึงที่พี่เอ้ย
โอเคครับ ใบมีด2หัวโอ้เหมือนโก้เลยนก2หัว400,000ก็ถูกมาก สนใจบ่
แพง แพง
สนใจบ่
มากแพงมากเลย
เฮ้ยโอ้แย่งอ่ะโอ้ นี่ใส่ไม่ดีว่ะ
เก็บหมดอะ
เคาะทีเดียวก็แบบครึ่งชีวิตแล้วอ่ะ เคาะทีเดียวครึ่งชีวิตแล้วก็
400,000 400,000พี่400,000โอ้ผมว่ามันแพงไป
แล้วบีเซนต่อล่ะแบบอันเนี้ย
มันแพงไปว่ะ
เนี่ย VoIP ก็ เป็นล้านเลย
<laughs>
เป็นล้านเลยอ่ะเพ่
ไม่ถูก ถูก ไม่แพงเท่าไหร่นะ
เคาะทีเดียวก็ครึ่งชีวิตแล้วก็
ว่า ไอ้
โอเค
<laughs> คุณตุ้มตาม
ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่ามันราคาเท่าไหร่แล้วเรามาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะมาเพื่อแค่นี้แหละ มาทำไมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปเกาะหิมะไม่ก็
ขี้เกียจว่ะ <laughs>
ช่วยด้วย นี่คือเรือของอ๋อเอาตัวโก้มันดีดดีดดีด
ไอ้เยอะเลย
เฮ้ยมันไหลลงมันไหลลงมันไหลลง อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย เหมือนจะได้ ดัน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  เรือเสกไหมได้ไม่เสก นั่นแหละโอเคก็เดินทางไปที่เกาะหิมะดิ พี่จะเป็นลูกเรือบ้าง เคาะแม่งเลย
ตกลง
หัวโล้นๆเนี่ยมันน่าเคาะจริงๆเลยก็เลี้ยว
ตกลงมี
เลี้ยวขวา ขวาไม่ใช่ซ้าย ขวายาวเลยขวา แหละตรงไปเลยตรงไปเลย
อันนี้มันก่อย
โก้เอาโคลอสเซียม1-1กับพี่ปะ
ผมว่าไม่จำเป็นต้องเหยียบหรอกพี่
1-1กับพี่ปะ 1-1กับพี่ปะหนีพูดมากเขาตบหัวทีนึง โอ้ตบอีกทีนึงน่าจะสู่ขิดอะ
ไม่ต้องเหยียบ ใหม่ละ
ตบทีเดียวก็แบบ ใกล้จะขึ้นสวรรค์ละ ตรงไปเลยตรงไปเลยด้านหน้านี่แหละก็มีเงินพอซื้อฮากี้เป้า
ไม่อะไม่ซื้อ
นั่นว่าละก็รู้จักไททานิกไหม พี่จะเป็นไททานิกอะก็พี่จะเป็นแจ็คกับโรสอะก็
ไม่ยินนะมาหา
พี่จะเป็นโรสอะก็เป็นแจ็คดิ แจ็คดอสัน
โอ้ โอ้พี่
แจ็คดอสันนะก็สั้นไหม
ละทิ้งการฟาร์มมาทำอะไรไร้สาระกันตรงนี้
เรานี่แหละสิ่งที่เราควรทำเว้ยเขาเรียกว่าการยืดคลิปก็ อุ้ย ผมไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอาไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมหลับตาพอดีเลยเหรอพี่
<laughs> กังไปกันนั่นแหละ ว่ายน้ำเอาเร็วกว่าเยอะเลย
พี่ไปกินผลเตาเผาอะ
พี่แบบใช้วิธีแบบของเลลี่เลยนะ ว่ายน้ำข้ามแกนลาย ถ้าผีเสื้อแล้วด้วย
คลิปหน้าเอาอันนี้มาละ
ดีนะที่พี่แบบเผามิ้งแล้ววิ่งเร็วคลิปหน้าอะไรนะ
คลิปหน้าอันนี้มาละพี่หมัด vs ดาบ
ไม่เอาขี้เกียจ โอเค
<laughs>
ได้เวลานะครับซื้อเพิ่มประสิทธิภาพ <laughs> ชื่อเขาเท่เลยพี่โอเคไหนลองใส่ดูดิ ใช้ได้โก้ตบเยติโชว์ดิ
ตายเกิดใหม่
เยเตียมอ่ะเยเตียม
ซื้อแก๊ปโปดดีกว่า
เซฟละ เก็บโปะ โอเค <laughs> การไต่บันไดนี่มันอะไรกันเหมือนลิงเลยก็อู้ก็พี่ว่าเราสู้ไม่ได้หรอกเชื่อพี่งั้นเราไม่สู้แล้วกัน
ไม่ได้ save
ไม่ได้ save แล้วกลับไปเกิดใหม่ซะก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับเรามาทำไมก็ไม่รู้นะครับจะมาแบบตามเรือมาทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับคือผมก็งงกับตัวเองเหมือนกันนะ
โอ้
โอเคครับไปเจอกันดีกว่าครับ คลิปนี้ผมแจกรหัสครับผมแค่ไม่ได้บอกไว้เฉยๆนะครับผมแบบอยากจะดูว่าคนดูก็จะรู้ไหมนะว่าผมซ่อนไว้ตรงไหนนะครับก็ประมาณนั้นแหละ
แจกรหัส